สงครามโลกครั้งที่หนึ่งระหว่างฝ่ายมหาอำนาจกลางและฝ่ายสัมพันธมิตรสิ้นสุดลงได้มีการลงนามในสัญญาสงบศึกที่เรียกว่าสนธิสัญญาแวร์ซายที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด จึงถือวันนี้เป็นวันทหารอาสา เมื่อถึงวันนี้ของทุกปีในเมืองไทยได้มีพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งตั้งอยู่ที่มุมสนามหลวงด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อนุสาวรีย์ทหารอาสาเป็นเจดีย์ทรงมณฑปส่วนยอดเป็นองค์ระฆังกลมสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ทรงออกแบบมีจารึกการประกาศเข้าร่วมสงครามอยู่ที่กึ่งกลางเรือนธาตุ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงประกอบพิธีบรรจุอัฐิทหารอาสาที่เสียชีวิตในสงครามไว้ในอนุสาวรีย์แห่งนี้เพื่อเป็นเกียรติยศสืบต่อไป กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย